ทีนี้มาดูเต็นท์กระโจมแบบไม่ต้องมีเสากลางกันนะครับ
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับใครที่ใช้เต็นท์แบบกระโจมอยู่ แล้วติดปัญหาเสากลาง นะฮะมันกินพื้นที่มันทำให้พื้นที่ในเต็นท์นั้น น้อยลง หรือใครที่นอนกับแฟนอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นกขคได้นะฮะก็ เดี๋ยวเรามีเทคนิคง่ายๆมาฝากกันนะครับ อย่างเช่นเรากางตัวอย่างให้ดูนี้นะครับก็คือเราใช้เสา A แทนเป็นเสาที่เราทำขึ้นมาเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเราใช้อะไรบ้าง ตามสไตล์ของแอดนะครับก็คือไม่เน้นของแพงเน้นใช้งานอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับนั่นก็คือ เราจะใช้เสากางทาร์ป นะฮะ2เสา ความยาวประมาณ250เซนติเมตรหรือประมาณ 2.5 เมตรนะครับ แล้วก็ท่อ PVC 1 เส้น ถ้าใช้เสา3หุ่นก็ต้องใช้ท่อ PVC ขนาด4หุ่น ถ้าใช้เสา4หุ่นก็ต้องใช้ท่อ PVC ขนาดประมาณ6หุ่นเพื่อให้เสานั้นมันสอดเข้าไปในท่อได้นะครับ ส่วนท่อ PVC ที่แอดใช้เป็นตัวอย่างอยู่เนี้ยนะครับขนาดยาวประมาณ46เซนติเมตรหรือประมาณ18นิ้ว หลังจากนั้นเราก็เอาท่อตัวนี้นะครับไป อังความร้อนหรือว่าไปลนไฟให้มันอ่อนๆ แล้วทีนี้เราก็งอท่อนะครับงอให้มันอยู่ระหว่างกลางนะครับเอาสักประมาณเกือบๆ90องศา หลังจากนั้นปล่อยให้ท่อเย็นแล้วมันจะคงรูปประมาณนี้นะครับแต่มันจะไม่แข็งเลยทีเดียวนะฮะมันจะมียืดหยุ่นได้นิดหน่อย ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะครับหลังจากนั้นก็ลองกางเต็นท์ดูนะครับแล้วก็ดูขนาดเสา ว่าที่เราใช้2.50 เมตรนั้นมันพอดีไหมนะครับถ้ามันกางยากเกินไป ก็อาจจะมีการ ตัดเสาให้มันลดลงมาสักประมาณเหลือสัก240เซนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เต็นท์ของแต่ละคนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเต็นท์กระโจมแต่ละยี่ห้อมันจะขนาดเท่ากันไหมนะครับแต่เต็นท์ที่ใช้ก็คือ Vidalido รุ่นเล็กนะครับรุ่นเล็กจำเบอร์ยี่ห้อไม่ได้นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น MS นะครับเป็นรุ่นเล็กไม่ใช่รุ่นจัมโบ้นะครับผม ก็ลองเอาไปทำดูกันนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเสากลางของเต็นท์กระโจมนะฮะ เสาทาร์ปนี่ถ้าจำไม่ผิดราคาน่าจะอยู่สักประมาณชุดละ180 บาทประมาณนี้นะครับชุดหนึ่งก็จะได้2เสา แต่มันจะมีความยาวประมาณเสาละ2เมตร ที่เหลือเพื่อนๆก็หาวิธีไปต่อเติมกันเอาเองนะครับที่เหลืออีก50เซนนะฮะ อาจจะซื้อเสาหนึ่งมาเพิ่มแล้วก็เอาท่อนเสาที่มันแยกกันเนี่ยเอามาแบ่งอันละข้างก็ได้นะครับก็ลองดูนะครับผมก็เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันเหมือนเช่นเคยนะครับถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากแชร์ต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องหนีเที่ยวเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผม